ถ้ายังปวดหัวกับการบริหารจัดการสินทรัพย์แบบเดิมๆ คำนวณค่าเสื่อมราคาก็ไม่ถูก คิดกำไรขาดทุนก็ไม่ได้ และยังมาปวดหัวกับการบันทึกบัญชีอีก เสียเวลาที่สุด วันนี้พีคขอแนะนำ PEAK Asset ระบบการจัดการสินทรัพย์ถาวรของกิจการ รวมถึงสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ที่จะช่วยให้นักบัญชีในเรื่องของการคำนวณค่าเสื่อมราคา และบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติค่ะ ฟีเจอร์เด่น PEAK Asset ที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง ระบบช่วยคำนวณค่าเสื่อมราคาด้วยวิธีเส้นตรง พร้อมบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ สอง สามารถที่จะบันทึกสินทรัพย์ยกมา บันทึกซื้อ บันทึกขายสินทรัพย์ในโปรแกรมได้ค่ะ สาม และเมื่อมีการขายสินทรัพย์ ระบบก็ช่วยคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสม พร้อมบันทึกบัญชี รับรู้กำไรขาดทุนให้ด้วยค่ะ สี่ มีรายงานสินทรัพย์ให้ด้วยค่ะ ที่สามารถเรียกดูได้ทั้งแบบตามกลุ่มหรือแบบรายตัวค่ะ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขชัดเจน ฟังก์ชันครบจะเริ่มต้นใช้งานก็ง่ายนิดเดียว เริ่มจากการกำหนดนโยบายการคิดค่าเสื่อมราคา ด้วยการกดปุ่มบวกเพิ่มกลุ่มสินทรัพย์ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ประเภทสินทรัพย์ แนบรูปภาพ และกำหนดเงื่อนไขการคำนวณค่าเสื่อมราคา แล้วก็กดเข้าไปในกลุ่ม เพื่อทำรายการบันทึกซื้อ หรือบันทึกสินทรัพย์ยกมาในกลุ่มนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้สินทรัพย์รายตัวในกลุ่มนั้นๆแล้วค่ะ และสามารถพิมพ์รายงานทะเบียนสินทรัพย์ได้ที่ปุ่มพิมพ์รายงาน และเลือกเป็นแบบกลุ่ม หรือละเอียดรายตัวก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถเลือกบันทึกกลุ่มสินทรัพย์ หรือสินทรัพย์ยกมาเหล่านี้ ด้วยวิธีการ Import ไฟล์ Excel ได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ PEAK Asset ง่ายนิดเดียว